ใส่ตัวอีกแล้ว อ่ะพี่ของยายเขานี่ไง อันนี้ฝากขึ้นข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวหนูดูหนังก่อน อุ้ยนี่ไงพัตตี้ออก
เออ แม่จ๋า เออ ออกกำลังกายเหรอคะ ออกกำลังกายกันเหรอคะ เออ หนูไปข้างนอกมา หนูก็อยากกอดแม่จะตายไม่ได้กอดเลยช่วงเนี้ยเนอะ เดี๋ยวมีเชื้อโรคเข้าไปหา รักนะจ๊ะ รักนะ คิดถึงนะ บ๊ายบาย ออกกำลังกายต่อนะจ๊ะออกกำลังกายกันต่อไปเลย <laughs> เอ้ย มีแม่ก็ไม่ได้กอด ชีวิตฉัน เอ้ย เศร้าใจจริงๆเลย ได้แต่เห็นแบบเนี้ย อยากกอดแม่ก็ไม่ได้กอด ได้แต่อยู่ข้างนอก เมื่อไหร่ไอ้โควิดมันจะหมดสักทีก็ไม่รู้ รักนะ เอ้ย ดูแม่ดูแม่ เออคิดถึงเหมือนกันหนูว่าคิดถึงแม่ อยากเข้าไปกอดจังเลยอ่ะ เฮ้ย